การแข่งขันเซตที่สองนะครับกลับมาเริ่มแล้วนะครับ
สนามที่สี่ต่อไปเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อในประเภททีมเดี่ยวหญิง
ราชนาวีพบกับ ทหารอากาศนะครับ
ระหว่างทีมสุพรรณบุรีสปอร์ตสคูลพบกับทีมพละศึกษาชลบุรี
สองทีมพร้อมครับ
เชิญทั้งสองทีมลงสนามค่ะ
เซตที่สองทหารอากาศส่งลงสนาม เริ่ม ศูนย์ต่อศูนย์
เป็นทางด้านของ ทหารอากาศได้ส่งลูกก่อนนะครับโดยน้องปาล์มท่าขอนยางนะครับ
ส่งเคาน์เตอร์ ศูนย์ศูนย์
แต้มนะครับศูนย์ต่อศูนย์นะครับ สกอร์แรกจะเป็นของฝั่งไหนนะครับ น้องปาล์มเสิร์ฟจี้มาหาทางด้านของบอลน้อยไหลเข้าไปน้องจีลูกห่างเตะไม่ข้ามโม ยกห่างยกขมเหลือเกินนะครับ ทำให้น้องจีนี่วิ่งเตะไม่ทันนะครับ เป็นฝั่ง ทหารอากาศขึ้นนำนะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
รายชื่อนักกีฬาทีมสุพรรณบุรีสปอร์ตสคูลประกอบด้วย หมายเลขสิบแปดนางสาวกติชาเมนิพันธ์ หมายเลขยี่สิบนางสาวภานุนีเจริญสุข และหมายเลขหนึ่งนางสาวศศิวิมลรอดมนุษย์
เปลี่ยนเป็นทางราชนาวีได้เสิร์ฟนะครับ
ผู้จัดการทีมอาจารย์สมจิตบุญคงเสน
สิบสี่
ผู้ฝึกสอนอาจารย์ประวัติวงศ์ขาวบุตร
สิบสาม
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอาจารย์
ศูนย์หนึ่ง
แต้มนะครับ
พัชราทัศสุวรรณ
ศูนย์ต่อหนึ่งนะครับ
และอาจารย์เกิดพันธ์เอื้อทะเล
บอลน้อยเสิร์ฟไปไม่ข้ามเสียแต้มนะครับ
ด้วยหมายเลขสี่นางสาวธีรดา
ทหารอากาศขยับขึ้นนำเป็นสองต่อศูนย์แล้วนะครับ
หมายเลขสิบเก้านางสาวขจรภูส่งหมายเลขห้านางสาวพิพัฒน์เกตรักษา ผู้เล่นสำรองหมายเลขสองนางสาวนุชนกพดุงจิต ผู้จัดการทีมรองอธิการบดีมนัสวีสังแก้วผู้ฝึกสอนอาจารย์อภิญญาทองฟู และผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอาจารย์ชอบทิพย์อินโกศล กรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วย
สองศูนย์
ผู้ตัดสินอาจารย์สุภาผู้ทีพจนาถ
แต้มนะครับสองต่อศูนย์นะครับ เกมเสิร์ฟของน้องโบ๊ทท่าขอนยาง
ผู้ช่วยผู้ตัดสินจ่าสิบเอกคุณาปาน
เสิร์ฟมานะครับหาน้องจีเปิดบอลน้อยป้อนเข้าไปลูกหนี เตะไม่ข้ามอีกแล้วนะครับน้องจีโอเตะเสียสองครั้งนะครับเป็นทางด้านของทหารอากาศขยับหนีออกไป สามศูนย์ นะครับ
หนึ่งสาม
เกมแรกก็คล้ายๆกันนะครับทางด้านของทหารอากาศนี่ ออกสตาร์ทได้ดีกว่านะครับ
ราชบุรี
เป็นฝั่งราชนาวีได้เสิร์ฟนะครับ ศูนย์ต่อสามนะครับ เสิร์ฟเสียเป็นอีกหนึ่งแต้มของทหารอากาศนะครับ ขยับหนีไปเป็น สี่ศูนย์ แล้วนะครับ
สี่ หนึ่ง
เป็นเกมเสิร์ฟของทหารอากาศนะครับ โดยน้องปาล์มท่าขอนยางนะครับ
สี่ศูนย์
สี่ต่อศูนย์นะครับ เสิร์ฟของมานะครับบอลน้อยโอ้โหนี่นะฮะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวของบอลน้อยแล้วนะครับ ลากเล่นจังหวะสองทำได้ดีนะครับ ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสี่นะครับ
ราชบุรีได้แต้ม หนึ่งสี่
แต้มนะครับหนึ่งต่อสี่นะครับ ศิริศักดิ์เสิร์ฟไปนะครับน้องปาล์มเปิดน้องโบ๊ทไหลห่าง เตะโดนบล็อกนะครับ ขยับมาเป็นสองต่อสี่สำหรับราชนาวีนะครับ
จะ
จะห่างก็ไม่ห่างไปโดนบล็อกเฉยลูกนี้
<laughs> เอาละครับตอนนี้นะครับเหลือแค่สองแต้มนะครับ
หนึ่งสี่
เป็นทหารอากาศได้ส่งลูกนะครับ
สามสี่สอง
สี่ต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของน้องโบ๊ทเสิร์ฟประคองมานะครับจีเปิดบอลน้อยบอลโยงเข้าไป เตะหายเป็นแต้มนะครับ ไล่มาเป็นสามต่อสี่แต้มเดียวทันนะครับ เป็นทางด้านของราชนาวีได้เสิร์ฟนะครับ
หก สาม
จะพลิกสถานการณ์ได้ไหมนะครับจะตามตีเสมอได้หรือเปล่าในเซตที่สองสำหรับราชนาวีนะครับ
สนามที่สองต่อไปเป็นการแข่งขันเซปักตะกร้อในประเภทคู่ชายระหว่างทีมโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญา พัทลุงพบกับทีมใบปอแอร์แกนิกแอร์แกนิกค่ะทั้งสองทีมลงสนามค่ะ
แต้มนะครับสามต่อสี่นะครับ เสิร์ฟไปนะครับจี้หาน้องปาล์มน้องโบ๊ทไหลป้อนมาศิริศักดิ์บล็อกไม่โดนเป็นแต้มของฝั่งทหารอากาศนะครับ ขยับไปเป็นห้าต่อสามนะครับ
รายชื่อนักกีฬาทีมโรงเรียนอุบลรัตนราชกัญญาพัทลุงประกอบด้วย
เป็นทางด้านของทหารอากาศได้เสิร์ฟนะครับ
หมายเลขสิบสองนายธนวัฒน์แย้มช่วย
แต้มนะครับ
หมายเลขสามนายฤทธิพงษ์พ่วงแก้ว
ห้าต่อสามนะครับปาล์มท่อขอนยางตัดยอดมา
ผู้จัดการทีมคุณปริญญาพุทธการ
บอลน้อยรับ ไหลเข้าไปน้อง
ผู้ฝึกสอนอาจารย์ธีรศักดิ์
เตะบล็อกออกนะครับ
ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนอาจารย์ภูเดชบุญ
ไล่มาเป็นสี่ต่อห้าสำหรับ
รายชื่อนักกีฬาทีมใบปอออร์แกนิกประกอบด้วยหมายเลขหนึ่งนายวิสารโพพล
ราชนาวีนะครับ
หมายเลขสองนายอนิรุทธศรีสัง ผู้เล่นสำรองหมายเลขสามนายประกาศสิทธิ์โผศรี ผู้จัดการทีมคุณมริวันโกมล
แต้มเดียวทันนะครับ
ผู้ฝึกสอนอาจารย์ธีรพัฒน์สิทธิ์จบสวัสดิ์
สี่ห้า
กรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วย
สี่ต่อห้านะครับ
ผู้ตัดสินอาจารย์ธีรพัฒน์ชัยวัน
ศิริศักดิ์อนุรุณนะครับได้เสิร์ฟ
ผู้ช่วยผู้ตัดสินอาจารย์สานิตรัตนพันธ์
เสิร์ฟเสียนะครับเป็นแต้มของทหารอากาศขยับไปเป็น
ผู้ตัดสินบังคับใช้อาจารย์ธีรเดชวิรพันธ์ และอาจารย์ภาสกรสายศรีทั้งสองทีมสัมผัสมือค่ะ
หกต่อสี่นะครับ
หกสี่
แต้มนะครับหกต่อสี่นะครับ น้องโบ๊ทเสิร์ฟมาช่องกลางบอลน้อยไหลเข้าไปน้องจิ เตะท่วมเป็นแต้มนะครับ ขยับมาเป็นห้าต่อหกนะครับ
หก
จะตามตีเสมอได้ไหมนะครับสำหรับราชนาวีนะครับเกมเสิร์ฟของน้องจินะครับ
เสิร์ฟนะครับ สี่ตะกร้อเข้ากับทีมโรงเรียนอู่ทองราชปัญญาพัทลุง
ห้าหก
ไปตองอ
แต้มนะครับห้าต่อหกนะครับ
เซตที่ ใบตองส่งลงสนามครับ
เสิร์ฟจี้ไปหาทางด้านน้องปาล์ม โบ๊ทไหลเข้ามา เตะลอดบล็อกลงนะครับเป็นฝั่งทหารอากาศขยับไปเป็นเจ็ดต่อห้านะครับ
สองทีมพร้อม ศูนย์ ศูนย์ พัทลุงได้แต้ม
เป็นทหารอากาศได้ส่งลูกนะครับโดยน้องปาล์มท่าขอนยางนะครับ
หนึ่งศูนย์ เจ็ดเท่า ใบตองได้แต้ม
แต้มนะครับ เจ็ดต่อห้า เสิร์ฟมาไม่ข้ามนะครับ ราชนาวีขยับมาเป็นหกต่อเจ็ดแต้มเดียวทันนะครับ
เข้า ออก พัทลุงได้แต้ม หกเจ็ด
แต้มนะครับหกต่อเจ็ดนะครับ
สาม
บอลน้อยเสิร์ฟไปนะครับน้องโบ๊ท เอาลูกตะกร้อเข้านะครับ โอ้จังหวะนี้ให้เสิร์ฟให้เล่นใหม่นะครับ ตะกร้อจากอีกสนามหนึ่งกระฉอกเข้ามานะครับ
หนึ่งสาม
ให้เสิร์ฟใหม่นะครับ
ออก พัทลุงได้แต้ม
สี่ห้า
แต้มนะครับ หกต่อเจ็ดนะครับ
สี่
บอลเสิร์ฟไปนะครับหาน้องโบ๊ท ไหลจากท้ายคอร์ดเข้ามาน้องปั๊มลูกห่าง เตะออกนะครับ เป็นแต้มของราชนาวีตามตีเสมอได้สำเร็จเป็นเจ็ดเท่านะครับ กลางเกมแล้วนะครับ ตีเสมอได้สำเร็จแล้วนะครับ
สองสี่ พัทลุงได้แต้ม
เป็นฝั่งทหารอากาศได้เสิร์ฟนะครับ มีโอกาสที่จะพลิกแซงเลยนะครับในช็อตนี้นะครับ เพราะว่าได้
เจ็ดเท่า
เปิดเกมบุกนะครับเจ็ดต่อเจ็ด เสิร์ฟมานะครับบอลน้อยรับยกเข้าไปน้องจี เตะได้แต้มนะครับพลิกนำแล้วนะครับสำหรับราชนาวีนะครับ
ใบตองได้แต้ม สามห้า สิบสองห้า
เป็นทางด้านของราชนาวีได้ส่งลูกนะครับ
แปดเจ็ดพัทลุงได้แต้ม
แปดต่อเจ็ดนะครับ จิเสิร์ฟตัดไปหาทางด้านน้องโบ๊ทนะครับรับหนึ่งสองเข้ามาน้องปาล์ม แต่หยอดออกโอ้เป็นแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นเก้าต่อเจ็ดเลยนะครับสำหรับทีมราชนาวีนะครับ จากช่วงต้นเกมนี้นำห่างนะครับทีมงานของ ทหารอากาศนะครับ พอกลางเกมนี้ โดนตีเสมอแล้วก็พลิกแซงเลยนะครับ
เจ็ดเก้า
แต้มนะครับ เจ็ดต่อเก้านะครับปาล์มท่าขอนยาง
สามเจ็ด
เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเสียอีกหนึ่งแต้มนะครับ ราชนาวีขึ้นนำเป็นสิบต่อเจ็ดนะครับ กำลังใจนี่ ไปกลับเลยนะครับโอ้หายไปเยอะนะครับกำลังใจของน้องปาล์มนะครับ จากช็อตที่เตะไม่ข้ามแล้วก็เสิร์ฟเสียนะครับ
หยุดครับ ถือว่าการถือว่าได้ถือว่า สิบ สามเก้า พัทลุงได้แต้ม
เป็นทางด้านของราชนาวีได้ส่งลูกโดยศิริศักดิ์อนุรุณนะครับ
สิบเจ็ด
แต้มนะครับ สิบต่อเจ็ดนะครับ บอลน้อยเสิร์ฟไปนะครับหาน้องโบ๊ท ไหลเข้ามาน้องปาล์ม แตะท่วมบล็อกนะครับ
สาม
ขยับมาเป็นแปดต่อสิบนะครับ
พัทลุงได้แต้ม
ทางด้านของทหารอากาศนี่ขอเปลี่ยนตัวนะครับ
สามสิบเอ็ด
เอาทางด้านของน้องปอนลงมา แทนน้องโบ๊ทนะครับ มาออกลูกเสิร์ฟหรือเปล่านะครับ ทางทหารอากาศนะครับ
แต้ม สิบเอ็ดสี่ แปดสิบ
แต้มนะครับแปดต่อสิบนะครับ เกมเสิร์ฟของน้องปอนจังหวะนี้ จี้มาช่องกลางบอลน้อยไหลเข้าไปน้องจี เตะโดนบล็อกกระชอกมานะครับบอลน้อยรับหนึ่งสองเข้าไปอีกครั้งหนึ่งน้องจี เตะลูกนี้โดนบล็อกออกเป็นแต้มนะครับ ราชนาวีขยับไปเป็นสิบเอ็ดต่อแปดนะครับ
สิบเอ็ด สิบ พัทลุงได้แต้ม
แต้มนะครับสิบเอ็ดต่อแปดนะครับ
ห้า
จีเสิร์ฟจีไปหาน้องปอนนะครับไหลสายเข้ามาน้องปาล์ม เตะดีนะครับ ไล่มาเป็นเก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ
หกสิบสอง เก้าสิบหก
แต้มนะครับเก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ
แต้ม
เกมเสิร์ฟของน้องปาล์มท่าขอนยาง จี้มานะครับจี้เปิดบอลน้อยยกโหลยเข้าไป เตะดีนะครับเป็นแต้มนะครับ
สิบ
ขยับไปเป็นสิบ สองต่อเก้านะครับ
พัทลุงได้แต้ม ตีแต้มเดียวเกม หกสิบสองสอง
แต้มนะครับสิบสองต่อเก้านะครับ บอลน้อยเสิร์ฟไปลูกนี้ง่ายนะครับ น้องปอนไหลมา ห่างโอ้น้องปาล์มเตะไม่ข้ามนะครับ
สิบห้า
เป็นแต้มของฝั่งราชนาวีนะครับ หนีออกไปเป็นสิบสามต่อเก้านะครับ
ขอเชิญทั้งสองทีมค่ะพักเครื่องเสียงค่ะ
ผลการแข่งขันในเซตที่หนึ่ง
ห่างสี่แต้มแล้วนะครับ
ราชกัญญาพัทลุงชนะเก้าสิบสอง สิบห้าต่อหก
แต้มนะครับ
กีฬาพักครับ
เก้าต่อสิบสามนะครับ
โอ้
เสิร์ฟมาลูกนี้ออกนะครับเป็นแต้มของราชนาวีนะครับ ขึ้นแท่นไปแล้วแล้วนะครับ เปลี่ยนเอาน้องบดลงมานะครับเอาน้องปอนออกไปสลับฐานอากาศนะครับ
สี่เข้าไปเจอ
แต่ก็แต้มเดียวเกมนะครับ
สิบสี่เก้า
สิบสี่ต่อเก้านะครับ เสิร์ฟไปลูกนี้ออกนะครับ
ได้แต้ม
เป็นแต้มของทหารอากาศ ขยับมาเป็นสิบต่อสิบสี่นะครับ พลาดไม่ได้นะครับสำหรับน้องปาล์มนะครับลูกเสิร์ฟลูกนี้นะครับ
สิบสิบสี่ กีฬาพักครับ
สิบต่อสิบสี่นะครับ
ในเซตที่สอง
เสิร์ฟมานะครับน้องจีโอ้ยเปิดลูกนี้
โรงเรียนราชกัญญาพัทลุงส่งสองครับ
ล้น เรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ
ได้แต้ม
ขยับมาเป็นสิบเอ็ดต่อสิบสี่สำหรับ ทีมงานของทหารอากาศนะครับ อืมถือว่าเสิร์ฟดีนะครับ
สองทีม
ทางด้านน้องจีนี่เปิดไม่ออกนะครับ ยกไปก็ล้นนะครับ
ไปต่อได้แต้ม สิบสี่สิบเอ็ด
แต้มนะครับ สิบสี่ต่อสิบเอ็ด นะครับ บอลนะครับ เสิร์ฟไปหาทางด้านน้องโบ๊ท รับยกมาน้องปาล์มได้แต้มนะครับ ขยับมาเป็น สิบสอง สิบสี่ ไม่แน่นะครับ ออกลูกเสิร์ฟดีๆหน่อยนะครับ มีโอกาส ทำพลิกแซงได้เลยนะครับ หาแค่แต้มเดียวสำหรับเกมนี้ทางด้านของราชนาวีนะครับ ทำได้ไหมนะครับ
เข้า
เพื่อไปลุ้นต่อในเซตที่สามนะครับ
ไปต่อได้แต้ม
ตอนนี้นะครับทางด้านของราชนาวีนี้ขึ้นแท่นไปเรียบร้อย
สิบสองต่อสี่
เม็ดเดียวเกมนะครับ ฝั่งทหารอากาศตามหลังนะครับ สิบสองต่อสิบสี่ นะครับ เสิร์ฟมาง่ายนะครับบอลน้อยรับ หนึ่งสอง ไหลเข้าไปน้องจี เตะเกมนะครับ เป็นฝั่งอาราชนาวีเอาชนะไปได้โดยสกอร์ สิบห้าต่อสิบสอง แต้มในเซตที่สอง
รายชื่อกีฬาทีมเป้าหมายชลบุรีเอ็นเอส
ไปลุ้นต่อในเซตที่สาม
เอ็นซี
เซตตัดสินนะครับ
ไอประกอบด้วย
ว่าใครจะเข้ารอบ
หมายเลขสิบนางสาวมนลี จูคำ
ใน
หมายเลขหนึ่งนางสาวจตุพร
รอบต่อไปนะครับ
เทียมทรัพย์